ในช่วงเช้าของวันนี้ 24 พฤศจิกายน 2025 กองทัพรัสเซียได้ทำการโจมตีเมืองคาร์คิฟ ประเทศยูเครน ส่งผลให้ประชาชนชาวยูเครนเสียชีวิตจำนวน 4 ราย และได้รับบาดเจ็บกว่า 13 คน ตามการรายงานจากหน่วยบริการฉุกเฉินของยูเครนได้รายงานว่าบ้านเรือนของชาวบ้าน 3 หลังถูกไฟเผาไหม้ รวมทั้งโครงสร้างพื้นฐานของพลเรือนอีกหนึ่งแห่งถูกไฟเผาไหม้จากการที่กองทัพรัสเซียทำการโจมตีเข้าใส่คาร์คิฟ ทางด้านอัยการของยูเครนวิทาลีดูเกิลได้รายงานว่า ปัจจุบันในยูเครนนั้นเป็นสถานที่ที่มีการก่ออาชญากรรมมากที่สุดในโลก มีคดีเกี่ยวกับการก่ออาชญากรรมมากกว่า 178,000 คดีที่มีการจดบันทึกในยูเครน คดีที่มีการบันทึกนั้นก็เกิดจากการที่กองทัพรัสเซียได้ทำการโจมตียูเครนครับ และทำให้ประชาชนชาวยูเครนเสียชีวิตและได้รับบาดเจ็บอย่างต่อเนื่อง จากการที่กองทัพรัสเซียใช้โดรนคามิกาเซ่และมิสไซล์รวมทั้งปืนใหญ่และอาวุธชนิดต่างๆ ในการโจมตีเข้าใส่เขตที่พักอาศัย โจมตีเข้าใส่เมืองต่างๆของยูเครน สิ่งที่เกิดขึ้นในช่วงเวลานี้นั่นก็คือยูเครนได้มีการส่งตัวแทนไปเพื่อที่จะทำการเจรจาพูดคุยเกี่ยวกับแผนสันติภาพกับประเทศพันธมิตรสำหรับการจัดทำแผนสันติภาพนั้นตามการรายงานได้ระบุว่ายูเครนก็จะมีการเสนอในส่วนของยูเครน ส่วนรัสเซียก็จะมีการเสนอในส่วนของรัสเซีย ซึ่งก็จะมีสหรัฐอเมริกา นำข้อเสนอจากทั้งสองฝ่ายมาพูดคุยกันว่าอันไหนได้หรือไม่ได้ อันไหนทำได้หรือทำไม่ได้ ในช่วงนี้อยู่ในช่วงของการพูดคุยเจรจากันครับ ในการจัดเตรียมแผนสันติภาพก็จะมีทั้งประเทศสมาชิก EU หรือสหภาพยุโรปก็จะมีการเสนอแผนสันติภาพสำหรับยูเครนด้วยครับ ทางด้านตัวแทนของยูเครนก็ได้มีการเปิดเผยว่าการเจรจาพูดคุยกันในเบื้องต้นก็มีความก้าวหน้าเป็นไปในทิศทางที่ดี นี่คือเครื่องบินรุ่นแยก52 ของยูเครนครับ ตามการรายงานจากแหล่งข่าวทางทหารยูเครนได้รายงานว่าเครื่องบินลำนี้กำลังบินอยู่เหนือน่านฟ้าของโอเดสซาประเทศยูเครน ในช่วงที่ผ่านมายูเครนได้นำเครื่องบินรุ่นนี้คือแยก52 บินเข้าทำการยิงสกัดกั้นโดรนคามิกาเซ่ของกองทัพรัสเซียด้วยครับ ในช่วงค่ำคืนที่ผ่านมาจนถึงเช้าวันนี้เวลา 9 นาฬิกากองทัพรัสเซียส่งโดรนคามิกาเซ่และโดรนรุ่นอื่นๆไปทำการโจมตียูเครนจำนวน 162 ลำ กองทัพอากาศของยูเครนหน่วยต้านอากาศยานของยูเครนสามารถยิงสกัดกั้นไว้ได้จำนวน 125 ลำ และในช่วงสายๆของวันนี้ 24 พฤศจิกายน 2025 หน่วยปฏิบัติการโดรนของยูเครนได้ส่งฝูงโดรนคามิกาเซ่เข้าไปยังภูมิภาคมอสโกด้วยครับ โดรนคามิกาเซ่ของยูเครนจำนวนหนึ่งพุ่งทะยานไปทางทิศตะวันตกของภูมิภาคมอสโก ระหว่างที่โดรนคามิกาเซ่ของยูเครนพุ่งทะยานเข้าไปยังเขตมอสโกนั้น ระบบป้องกันภัยทางอากาศของกองทัพรัสเซียก็พุ่ง ทะยานออก
Бухнул сюда, полетела нахуй сюда.
จากฐานยิง เพื่อทำการสกัดกั้นโดรนคามิกาเซ่ของยูเครน ในจังหวะที่โดรนของยูเครนบินเข้าไปในเขตภูมิภาคมอสโกนั้นดูเหมือนว่าท้องฟ้าจะถูกปกคลุมไปด้วยเมฆหมอก มีกลุ่มควันพวยพุ่งขึ้นมาบนท้องฟ้าจากจุดที่คาดว่าอาจจะเป็นชิ้นส่วนของโดรนร่วงใส่หรือไม่ก็เป็นพื้นที่ที่โดรนพุ่งทะยานเข้าใส่ครับ
Бухнул сюда, полетела сюда.
ยูเครนยังคงเดินหน้าในการพัฒนาขีดความสามารถให้กับอาวุธยุทโธปกรณ์ทางทหาร แหล่งข่าว Defense Express ได้รายงานว่า ยูเครนกำลังมีการพัฒนาบอลลิสติกมิสไซล์รุ่น FP7 และ FP9 สำหรับรุ่น FP7 นั้นมันจะมีขีดความสามารถในการโจมตีพื้นที่เป้าหมายในระยะประมาณ 200 กิโลเมตร ส่วนรุ่น FP9 นั้นมันสามารถโจมตีพื้นที่เป้าหมายในระยะที่ไกลกว่ารุ่น FP7 FP9 จะสามารถโจมตีพื้นที่เป้าหมายในระยะไกลถึง 855 กิโลเมตร ซึ่งบริษัทผู้พัฒนาบอลลิสติกมิสไซล์ของยูเครนจะมีการส่งมอบมิสไซล์เหล่านี้ให้กับยูเครนภายในสิ้นปี 2025 นี้ครับ ซึ่งก่อนหน้านี้หลายวันมาแล้วครับ ยูเครนได้ใช้มิสไซล์รุ่น FP2 ในการโจมตีพื้นที่เป้าหมายสำคัญในรัสเซีย สำหรับบอลลิสติกมิสไซล์ที่มีชื่อว่า FP9 นั้น มันสามารถพุ่งทะยานไปได้ไกลถึงทางทิศเหนือของนิชนีนอฟโกรอดประเทศรัสเซีย นั่นเป็นเรื่องราวที่นำมาเล่าสู่กันฟังครับ ขอบคุณท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟังสวัสดีครับ